สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกับ 10 อันดับวันพีซกันอีกเช่นเคยนะและในวันนี้เราจะมาจัดอันดับเกี่ยวกับ 10 อันดับนะฮะตัวละครสาวสวยในโลกวันพีซซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า 10 อันดับนี้มาจากการจัดอันดับของผมเป็นคนเดียวนะเพราะว่า เดี๋ยวก็จะมามีการพูดกันว่าตัวนู้นสวยกว่าตัวนี้สวยกว่าเพราะว่ามันเป็นความคิดของแต่ละคนนะอันนี้ต้องขอเกริ่นกันไว้ก่อนเลยเอาละมาเริ่มที่อันดับที่ 10 กันเลยดีกว่า อันดับที่ 10 นะฮะเธอเป็นหนึ่งในนักสู้แห่งโคลอสเซียมนะฮะซึ่งปรากฏตัวในตอนเดโรซานะฮะแต่จริงๆแล้วเธอนั้นเป็นเจ้าหญิงนะฮะชื่อว่ารีเบคก้านั่นเองนะฮะซึ่งตอนแรกเธอออกมาในฐานะนักสู้ในโคลอสเซียมนะของสายดีและเธอได้ใส่หมวกนักรบนะฮะสีทองปิดบังใบหน้าของเธอไว้ แต่ภายใต้หน้ากากนะเธอก็เป็นผู้หญิงที่สวยงามนะเหมือนกับแม่ของเธอและมีความสามารถในการต่อสู้นะฮะเหมือนพ่อของเธออีกด้วยผมจึงยกให้รีเบคก้านะมันอยู่ที่อันดับที่ 10 ของเรานั่นเอง มาอยู่ที่อันดับที่ 9 นะฮะ เธอเป็นลูกน้องคนสนิทของสโมเกอร์นะนั่นก็คือทาชิงินั่นเองนะซึ่งทาชิงินะฮะเมื่อเจอกับโซโลทีใดก็ต้องกัดกันทุกทีเพราะว่าเธอนะฮะดันมีใบหน้าเหมือนกับเพื่อนของโซโลนะฮะเมื่อสมัยเด็กและทาชิงินะยังมีฝีมือดาบที่เก่งพอตัวอีกด้วย แต่เมื่อเธอถอดแว่นนะเธอจะมองแทบไม่เห็นอะไรเลยเป็นผู้หญิงโกโก้คนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะเธอจะชอบหาเรื่องโซโลนะฮะเมื่อพบกันผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่เธอนะฮะเป็นที่รักของลูกน้องในหน่วยของสโมเกอร์มากเลยนะฮะเพราะว่านอกจากหน้าตาน่ารักแล้วนะเธอยังมีนิสัยที่ดีนะแถมยังอ่อนโยนอีกด้วยผมจึงยกให้เธอนะมันอยู่ที่อันดับที่ 9 ของเรานั่นเอง ต่อมาครับอันดับที่ 8 เธอเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวายุคสมัยเดียวกับลูฟี่นะแล้วก็ยังเป็นผู้หญิงนะที่ชอบกินเป็นอย่างมากแต่ถึงแม้เธอจะกินมากเท่าไหร่นะแต่ร่างกายของเธอก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะเหมือนกับว่าไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลย ความสามารถของเธอก็คือสามารถกลายเป็นเด็กหรือคนแก่หรือว่าวัยไหนก็ได้เลยยังไม่สามารถเดาอายุของเธอได้เท่าไหร่นะเธอก็คือเจลลี่บอนนี่นั่นเองนะ ซึ่งเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่ชอบกินเป็นอย่างมากนะและในตอนที่อยู่ที่หมู่เกาะจาบอนดี้นะเธอยังได้ช่วยโซโลเอาไว้จากการที่โซโลนะฮะไปหาเรื่องกับเผ่ามังกรฟ้าอีกด้วยและที่ปากของเธอนะมีการทาลิปสติกนะคล้ายๆพวกบิ๊กมัมอีกด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่าเธอเป็นหนึ่งในลูกของบิ๊กมัมหรือเปล่า โดยลักษณะของเธอนะจะเป็นโจรสลัดสาวเซ็กซี่นะที่มีผมยาวสีชมพูนะมีดวงตาสีม่วงและเธอจะใส่ชุดนะที่มี การโชว์สัดส่วนนะเห็นว่าเธอเป็นคนที่หุ่นดีนะถึงแม้ว่าจะกินไปมากเท่าไหร่ก็ตาม และหน้าตาของเธอก็ดีเข้าขั้นนะผมเลยยกให้เธออยู่ในอันดับที่ 8 ของเรานั่นเอง แล้วก็มาอยู่ในอันดับที่ 7 ของเรานะเธอเคยเป็นหนึ่งในศัตรูของกลุ่มหมวกฟางนะซึ่งตอนนั้นนะเธอเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยนะซึ่งไม่มีใครสามารถต่อกรกับเธอได้เลยมีก็แต่เพียงก็อดอุซปของเรานะที่ทำให้เธอนั้นพ่ายแพ้ลงได้นะนั่นก็คือเพโลน่านั่นเองนะซึ่งเพโลน่านี้มีหน้าตาที่ค่อนข้างดีนะแต่หลังจาก time skip นะเธอได้ เหมือนอัปเกรดตัวเองนะดูดีขึ้นเยอะเลยฮะซึ่งสมัยก่อนตอนอยู่ที่ทิลเลอร์บาร์กนะฮะ ตอนที่เป็นลูกน้องโบเลียเธอจะชอบนะมีลูกน้องเป็นลูกสมุนตัวหนึ่งเป็นตุ๊กตายัดนุ่นนะฮะแต่เธอไม่ชอบให้ตุ๊กตานั้นพูด เพราะว่าเธอคิดว่ามันไม่เหมือนตุ๊กตาที่ตุ๊กตาจะพูดได้แต่แล้วเธอก็โดนคูมะนะฮะตบไปให้อยู่ ยังเกาะที่ มีฮอกอาศัยอยู่นะฮะและเมื่อ 2 ปี time skip นะโซโลได้ถูกคุมาโตะมาเช่นเดียวกันนะมาอยู่ที่เดียวกันและระหว่างฝึกฝนนั้นเพโลน่าก็อยู่กับโซโลตลอดซึ่งไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างและเมื่อฝึกเสร็จนะเพโลน่าก็เป็นคนมาส่งโซโลยังหมู่เกาะชาบอนดี้นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้คืบหน้าอะไรกันไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าว่าเธอมาส่งก็คงเป็นเพราะว่ากลัวโซโลจะหลงจนมาไม่ถูกละมั้งฮะเพราะว่าโซโลนี่มันเป็นจอมหลงอยู่แล้วและในตอน2ปีนี่เองนะทำให้โอ้โหเห็นว่าหน้าตาเธอนี่โอ้โหดูดีขึ้นเยอะนะฮะ การแต่งตัวอะไรดีขึ้นเยอะผมจะติเพโลน่าอย่างเดียวก็คือตรงตานะผมว่าตามันกลมๆแปลกๆนะถ้าตาดีกว่านี้ผมว่าอาจจะขึ้นไปอันดับต้นๆมากกว่านี้นะฮะแต่ตอนนี้ผมติดที่ลูกตาเพโลน่านะมันดูตลกหน่อยๆผมก็เลยยกให้เขาอยู่ในอันดับที่7ของเรานั่นเอง ต่อมาอันดับที่6ขอยกให้วีวี่แล้วกันนะฮะซึ่งตัวละครวีวี่นะฮะเป็นตัวละครที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะเพราะว่าเธอเป็นเจ้าหญิงที่สูงสักนะฮะและมีรูปร่างดีนะฮะมีผมสีฟ้านะฮะซึ่งตอนเปิดตัวมาตอนแรกๆนะเธอจะเหมือนเป็น <laughs> ตัวโกงแบบสายฮาด้วยซ้ำนะฮะผมนึกว่าเป็นแบบลูกกระจอกเดียวก็โดนตัดฉากไปนะฮะ แต่ที่ไหนได้เธอกลับกลายเป็นเจ้าหญิงนะและตัววีวี่นี่ก็เกือบจะ ได้แบบกลายเป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางเหมือนกันนะแต่ติดที่ว่าเธอนั้นเป็นเจ้าหญิงนะฮะจึงทำให้ไม่สามารถเป็นได้ หลายคนก็อาจจะงงนะว่าทำไมยกให้วีวี่นะมาอยู่ในอันดับที่6วะเพราะว่า ตอนแรกที่เธอเปิดตัวนะหน้าเธอแม่งโคตรตลกอ่ะคือแบบ เป็นตัวโจ๊กเลยนะแต่ดูหลังจากที่สู้คอโคไดเสร็จนะที่แต่งชุดเจ้าหญิงนะโอ้เธอได้อัปเกรดตัวเองมาสวยมากๆเลยนะ และแถมหลัง2ปี time skip นะโอ้โหตอนที่เธอดูข่าวพวกลูฟี่นะฮะ แบบเรียกว่าสวยวิ้งนะฮะผมเลยยกให้เธออยู่ในอันดับที่6เลยฮะจริงๆผมอยากให้มากกว่านี้นะแต่ว่าบทของเธอน้อยฮะและตอนแรกๆเธอเป็นตัวร้ายที่ออกโจ๊กๆด้วยนะดูท่าอะไรของเธอไม่รู้โคตรตลกก็เลยยกให้เธออยู่ในอันดับที่6นั่นเองฮะต่อมาอันดับที่5มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะฮะเธอเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะฮะในกลุ่มหมวกฟางมีผู้หญิงกี่คนล่ะ2คนก็เธอเป็นหนึ่งในนั้นฮะนั่นก็คือโรบิ้นนั่นเองนะซึ่งในตอนแรกๆโรบิ้นเปิดตัวมานั้นโอ้โห ออก dark ๆหน่อยนะแล้วก็ผิวจะคล้ำนะเป็นเหมือนจะออกตัวโกงนิดๆตั้งแต่อยู่กับคอคไดนะแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นต้องเอาชีวิตรอดนะเพราะไว้ใจใครไม่ได้แต่หลังจาก2ปี time skip นะไม่รู้ว่าเธอหายไปอยู่ที่สะพานไปอยู่ที่คณะปฏิวัติแค่นี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าเธอไปศัลยกรรมตัวเองมาหรือเปล่านะเพราะว่าโอ้โหหลัง2ปี time skip นะเธอดูดีขึ้นมากนะทั้งขาวขึ้นทั้งหน้าที่ดูดีขึ้นนะทรงผมสวยขึ้นโอ้โหดูดีขึ้นทุกอย่างอะอัปเกรดหมดเลยผมก็ไม่แน่ใจว่า โรบิน2ปีเนี่ยมันไปไหนมานะฮะแต่มันดูดีขึ้นจริงฮะซึ่งโรบินนี่ก็เป็นตัวละครหลักในกลุ่มหมวกฟางนะคงไม่ต้องอธิบายกันมากคงไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะผมก็เลยยกให้เธออยู่ในอันดับที่5ของเรานั่นเอง ต่อมาฮะอันดับที่ 4 มาอยู่ที่กลุ่มตัวร้ายกันอีกแล้วนะฮะเธอเป็นหนึ่งในตัวร้ายนะที่มีผลปีศาจที่ โหดมากนะฮะเป็นผลยูกิยูกิฮะเป็นผลหิมะหลายคนก็คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมฮะนั่นก็คือ โมเน่นั่นเองนะฮะซึ่งโมเน่นั้นอยู่กับกลุ่มดอนกิโฮเต้แฟมิลี่เหมือนกันนะฮะโดยทำงานอยู่กับซีซ่านะในการวิจัยคนยักษ์โมเน่นั้นมีความสามารถที่สูงนะฮะแต่ทว่าเจอคู่ต่อสู้ที่เป็นโซโลนะฮะจึงทำให้เธอนั้นแพ้ไปแต่ว่าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับใบหน้าที่งดงามของเธอนะและมีผมยาวนะฮะเป็นลอนสีเขียวและเธอชอบใส่แว่นตาที่เป็นผมไม่รู้จะเรียกไงเป็นแว่นกลมแว่นมึนนะฮะมันจะเป็นวงกลมเข้าหาตรงกลางแล้วก็มีตอนที่เธอเขินอายด้วยนะ จะเป็นโมเมนต์น่ารักของเธอก่อนที่จะเข้าโหมดโหดเป็นโหมด ปีศาจหิมะนะนั่นก็เป็นโหมดโหดโหมดหนึ่งแต่ในร่างปกติของเธอนะเธอเป็นคนที่ถือว่าสวยคนหนึ่งนะในเรื่องวันพีซผมก็เลยยกให้เธออยู่ในอันดับที่ 4 ของเรานั่นเอง มาอยู่ที่อันดับที่ 3 นะอีกหนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มหมวกฟางนะจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือนามินั่นเองนะซึ่งนามินี้ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ภาคแรกๆผมสั้นนะผมก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงธรรมดานะแต่พอ time skip มาปุ๊บ ผมยาวครับโอ้โหจบเลย ดูดีขึ้น 150% นะ ซึ่งนามินี้จะเป็นสมาชิกหมวกฟางนะที่เรียกว่าไม่ค่อยใส่เสื้อคลุมเท่าไหร่เรียกว่าจะใส่บิกินี่ครึ่งท่อนตลอดเรื่องนะฮะและเธอยังเป็นคนที่คุมพวกลูฟี่พวกโซโลพวกใครก็ตามนะที่ทำอะไรแผลงๆด้วยการเคกกะโหลกนะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเธอมีฮาคิอะไรหรือเปล่าสามารถเคกลูฟี่แล้วหัวปูดได้นะฮะและเป็นคนคนหนึ่งนะฮะที่ในกลุ่มนั้นให้ความยำเกรงและเกรงใจมากๆนะฮะซึ่งนามินั้นเป็นคนที่ชอบพวกเพชรพลอยนะเพื่อสมบัติอะไรพวกนี้เห็นเป็นไม่ได้เลยฮะและอย่างที่บอกไปนะหลังจาก2ปี time skip นะฮะเธอมีสัดส่วนแล้วก็หน้าตาที่สวยงามขึ้นมากผมเลยยกให้เธออยู่ในอันดับที่3ของเรานั่นเอง มาอยู่ในอันดับที่2กันแล้วนะฮะหลายคนอาจจะยกให้อันดับนี้เป็นอันดับที่1ก็ได้นะเพราะว่า เธอมีความงามที่ในเรื่องนะฮะยกให้เธอมีความงามอยู่ในอันดับ ต้นๆหรือไม่ก็อันดับ1ของเรื่องนะฮะ นั่นก็คือจักรพรรดินีโจรสลัดนะฮะโบอาแฮนคอก หลายคนอาจจะงงแล้วทำไมพี่ให้แฮนคอกอยู่ในอันดับ2อ่ะอันดับ1จะเป็นใครเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ซึ่งแฮนคอกนะคงไม่มีใครเถียงนะว่า มันไม่สวยนะเพราะว่าในเรื่องนี้โอ้โหยกให้เธอเป็น คนสวยแบบอันดับต้นๆเลยฮะใครเห็นนี่โอ้โหตาเป็นหัวใจกันหมดนะแต่ถ้าว่าเธอนะฮะดันมาหลงรักลูฟี่นะฮะและแถมยังเป็นคนชอบมโนนะเวลาเธอมโนถึงลูฟี่แล้วลูฟี่มันจะคิ้วเข้มๆเหมือนการ์ตูนตาหวานนะโคตรฮา และตอนที่เธออยู่กับลูฟี่นะความหยิ่งผยองความชอบดูหมิ่นคนอื่นอะไรของเธอจะหายไปหมดนะฮะกลายเป็นตัวละครติงต๊องตัวหนึ่งนะที่ชอบมโนแต่ถ้าว่าความสวยของเธอนั้นเป็นของจริงนะแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นหุ่นไม่ว่าจะเป็นใบหน้าของเธอนั้นสวยงามไปหมดนะฮะแต่สำหรับผมคือ ผมคิดว่าเธอหน้าผากกว้างไปหน่อยนะฮะ ผมก็เลยขอตีตรงนี้นิดนึงที่เหลือโอเคหมดนะฮะผมก็เลยยกให้เธออยู่ในอันดับที่2ของเรานั่นเอง และมาถึงในอันดับที่ 1 ของเราแล้วนะฮะจะมีใครที่ ดูดีกว่าจักรพรรดินีโจรสลัดของเรานะ ซึ่งนี่ก็เป็นความคิดผมคนเดียวนะผมคิดว่าคนอื่นก็อาจจะยกให้แฮนค็อกอยู่ในอันดับ1นะ แต่ขอความคิดผมนิดนึงให้อันดับ1นะองค์หญิงชิราโฮชินะฮะแห่งเกาะเงือกนั่นเองซึ่งชิราโฮชินะเป็นองค์หญิงของอาณาจักรเงือกที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะซึ่งลูฟี่นี่สามารถนั่งบนมือได้แบบ ไม่เต็มมือฮะและเธอยังเป็นหนึ่งในอาวุธโบราณทั้ง3นะคือโพไซดอนนั่นเองซึ่งถ้าตัดเรื่องขนาดตัวของเธอออกไปนะเธอจะเป็น องค์หญิงเงือกที่มีความสวยงามมากเลยนะแต่ถ้าว่าเธอนั้นขี้แงจนโดนลูฟี่นั้นว่าอย่าขี้แงบ่อยๆ และความสวยของเธอนะทำให้ ฟาเดอร์เดเคนนะหมายตาจะเอาเธอไปเป็นคู่นะฮะแต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าชิโรชินะถูกขังไว้ในปราสาทนะฮะโดยที่ไม่ให้เธอนะออกมายังโลกภายนอกซึ่งก็ไม่รู้จะมีใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะว่าชิโรชินี่มัน ผมว่ามันสวยสวยมากๆเลยนะในเรื่องวันพีซผมก็เลยยกให้ชิโรชินะอยู่ในอันดับที่1ของเรานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างฮะถูกใจใครหลายคนหรือเปล่าหรืออาจจะขัดใจนิดหน่อยที่แฮนค็อกไม่ได้อยู่อันดับที่1นะก็ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะผมก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนว่าเพื่อนๆคิดว่าคนไหนสวยสุดอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนผมเนี่ยคิดว่าชิราโฮชิแล้วกันเอาละคลิป10อันดับคนสวยในโลกวันพีชนะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทาง channel เรา ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ